สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เสนอคำว่าการสนทนาการทางการเมืองหรือการพูดคุยทางการเมือง ท่านผู้ชมครับ เราเนี่ยมันเป็นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย การพูดคุยการแลกเปลี่ยนหรือสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดความเห็นอันนี้เป็นอุดมการณ์ของระบอบประชาธิปไตยเลยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ เพียงแต่ว่าเวลาพูดถึงว่าอิสระทางความคิดความเห็นในทางการพูดคุยทางการเมืองนั้น ไม่ค่อย จะได้พูดกันชัดเจนมากมายนัก แต่ระยะเวลาสักสองทศวรรษมาเนี่ยการพูดคุยทางการเมืองเนี่ย เป็นสาระสำคัญ ว่าเราจะพูดคุยกันอย่างไร มักจะมีการพูดกันว่าพื้นที่สาธารณะพื้นที่ทางสังคมให้ทุกคนไปพูดคุยแล้วคำถามว่าแล้วพูดคุยทางการเมืองอย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมจึงจะมีประสิทธิภาพ แน่นอนการพูดคุยทางการเมืองระหว่างนายกกับนายขอนายคกับนายงอนายจนายฉอ มีอยู่ตลอดเวลาการสนทนาในชีวิตประจำวันการสนทนาผ่านสื่อแบบที่ผมกำลังกำลังพูดคุยกับท่านผู้ชมหรือการพูดคุยในห้องประชุมใหญ่ ผมกำลังพูดคุยเรื่องกลางๆว่าพูดคุยทางการเมืองในชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ หรือการพูดคุยของรัฐบาลในทางการเมืองในทางนโยบายอ่ะ ท่านผู้ชมครับ ลักษณะสำคัญในการพูดคุยตรงนั้นผมคิดว่ามีเรื่องที่จะต้อง พินิจพิจารณาอยู่สักสองสามเรื่อง เรื่องแรกครับท่านผู้ชมครับ เวลาพูดคุยทางการเมืองเนี่ยนะฮะ มันจะต้องให้ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเท่าเทียมกัน เห็นไหมครับเวลาท่านผู้ชมจะนั่งอยู่ในร้านกาแฟนั่งอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เวลาพูดคุยทางการเมืองระหว่างนายกนายขนายคนายงอได้ออกรสชาติได้อรรถรสได้ถกได้แถลงได้พูดคุยได้โต้แย้งได้แสดงความคิดความเห็นกันนะ มันจะต้องทำให้ผู้พูดคุยเนี่ยนะครับมีข้อมูลมีข่าวสารเนี่ยเท่าเทียมกัน พูดคุยจึงสนุกฮะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วกลายเป็นว่าผมเนี่ยมีความรู้มากกว่าท่านที่นั่งคุยกันสี่ห้าคนผมก็พูดคนเดียวท่านก็นั่งฟังการพูดคุยทางการเมืองการพูดคุยทางสาธารณะหรือนโยบายที่กำลังพูดเหล่านี้มันไม่สนุกเพราะ ถูกผูกขาดการพูดอยู่ที่ผมท่านก็จะนั่งฟังท่านเพียงแต่นั่งฟังเพราะงั้น ข้อมูลข่าวสารมันไม่มีข้อมูลข่าวสารมีที่ผมความรู้มีที่ผมที่ท่านไม่มีข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจึงอยากเชื้อเชิญเนี่ยถ้าเราจะพูดคุยทางการเมืองให้สนุกสนานพูดคุยในเชิงนโยบายให้ได้อรรถรส ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ท่านผู้ชมจะต้องติดตามท่านผู้ชมจะต้องแสวงหาข้อมูลข่าวสารเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีทั้งจริงทั้งเท็จนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นการพูดคุยทางการเมืองเนี่ยข้อมูลข่าวสารที่รับรู้กันอย่างเท่าเทียมรับรู้กันอย่างกว้างขวางอาจจะมีคนโน้นมากกว่าคนนี้คนนี้มากกว่าคนนั้นคนนั้นอยู่มุมนั้นคนนี้อยู่มุมนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องรู้นะครับประการที่สองนะครับเวลาพูดคุยทางการเมืองเนี่ย สิ่งที่สำคัญ ประการที่สองคือจะต้องเคารพต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง จะต้องยอมรับความคิดเห็นของเขาจะต้องยอมรับเหตุผลของเขา จะต้องแลกเปลี่ยนเหตุและผลซึ่งกันและกัน อย่าไปพกเอามติอย่าไปพกเอาความเห็นอย่าไปพกเอาความถูกต้องมาจากบ้านเพราะการพูดคุยทางการเมืองเนี่ย คุยกันหน้าคนเนี่ย ย่อมมีความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งแตกต่างเราต้องเคารพความแตกต่าง เช่นนี้ท่านผู้ชมครับนี่เป็นพื้นฐานสักสองประการหนึ่ง ที่จะบอกว่าการพูดคุยทางการเมืองให้ได้อรรถรสให้ได้รสชาติแล้วก่อให้เกิดการพัฒนา ทางการเมืองของพลเมืองด้วย สองเรื่องนี้ จึงอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ